เอาคือดีรถคือดีแถเหลือสองคัน
บอกไปจะไปโยกซอยกัน
ป้าจะมันดีให้อ่ะหนึ่งสองสาม
เออเอาไป
อ่ะหนึ่งสองสาม
ผมพูดอะไรล่ะเฮ้อ จะนั่งรถพี่ล้างหียัง
ยี่ลีบอก ว่างไหนก่อน
จะนั่งรถพี่ล้างหียัง
มีอีหลีบอก
พี่เด ก็สร้างว่ามี
<laughs> ฮะเดี๋ยวเจ้าจะไปนั่งของเขาเลยเจ้าล่างไป
เอ้าฉันว่ามีแหม
เอาอาสัตว์บ่มีจับได้ <laughs>
ว้าย
โอเคจับตั้งได้อยู่เพราะว่าบ่มี
ไม่มันตีข้อกูเลยปะเนี่ยโยตีข้อ
ขออนุญาตเด้อค่ะขออนุญาตเจ้าของรถเด้อ
นั่นแหละพอดีเป๊ะ เอาพอดี
เอาจวงคืออีหลี
ฉันเคย
ไม่
ขับบิ๊กไบค์ตอนเป็นทหารฉันเคยขับบิ๊กไบค์พี่อยู่ทหารพรานมาบ้านฉัน100 กว่าโล
ว้ายเป็นบ้าตีเรื่องมาในล่างเกียร์เธอนางมาได้
บ่มี
สาวบิ๊กไบค์ สุดยอด โอ้ บา ไม่ตอบต้องถอยออกไปอีกเปล่า
บอดอกฉันเคยขี่ตั้งแต่ค่ายทหารกลับบ้านฉันเนี่ยทางนาด้วงน่ะ
หรอ สมกาขี่รถไงขั้นเป็นไงปะเนี่ย
ไงกว่านี้อีก
ถอยออกมาหน่อยเพราะเดี๋ยวเผื่อตองแล้ว
เออแล้วต้องถอยไหม
ถอยหน่อย
เอาถอยมาไปเอิญบอดมาเอิญบอดเอาสอบมา
ถอยได้
เออ
แล้วรถเราทีเนี้ย
สุดยอดมากเลยนมจวง
เดี๋ยวรถเราจะออกไง
พรุ่งนี้เช้า
จอดยาวๆไปเลยจ้ะ
ไปเอิญสอบมา
ไปเอิ้นนะ